ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับพบกับดาอีกแล้วนะคะ ที่ Dujdow Channel ค่ะ นี่ต้องโชว์ให้ดูก่อนว่าวันนี้แบบเล็บไม่สวยเลยวันนี้ค่ะเราจะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำเล็บกันแบบสวยด่วนแค่แปะแปะลงไป มือไม่สวยแค่ไหนเนี่ย จบท้ายคลิปเนี่ยสวยแน่นอนนะคะหลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า item นี้เนี่ยมันคืออะไร มันคือเล็บปลอมค่ะ ที่มีสติกเกอร์อยู่ที่เล็บแล้วเราสามารถแปะลงไปได้ที่เล็บเลย แล้วเราสามารถเปลี่ยน feel ไปได้เรื่อยๆเลยว่าแบบเราอยาก feel ไหนเราอยากสีไหนอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยทั้งประหยัดเวลา มันช่วยทำให้แบบนิ้วมือเราสวยขึ้นส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เพื่อนได้ดูนะคะ ซึ่งนอกจากจะแปะเองแล้วเนี่ย ก็ยังมีเพื่อนอีกคนนึงค่ะที่มาที่ห้องของเรานะคะ ด้วยความที่นางอยากลองและนี่ก็จะติดอยู่พอดีเหมือนกัน ก็เลยแบบชวนนางมาสิมาสิมาสิเดี๋ยวฉันจะสอนให้ว่ามันทำยังไงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนคนนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเฟียสค่ะ
โอ้ยเสียงเหมือนปอยตีชดาเลยนะคะ
ก็คือน้องปอยปิงจีเนี่ย นี่เห็นดาวแบบ เฮ้ย มีของมาใหม่ มีของมาให้ลองเล่น
คือจะบอกว่านี่มีเป็นโหลเลยแล้วแบบ
เอ อ
ที่ Dashing Diva ส่งมาให้ดาวนะคะ อยู่ในคอลเลกชัน Summer แกดูสิเอาโชว์โชว์โชว์
เอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
เป็นเล็บที่
ผู้ดีอ่ะ
กำลัง in trend ในช่วง Summer ผิดด้านไหมหรือไง
เออ ด้านนี้ถูกแล้ว เอ๊ะ
นี่
เอ๊ะ
สวยๆก็มีแบบผู้ดีก็มีอย่างนี้
ผู้ด
แบีบสีสันสดใสแบบ summer ก็มีที่
summer
Dashing Diva co กับ Etude เนี่ยคือจะเป็นอะไรที่แบบ cute ๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้กันเล็บแตงโมจ้านี
อันนี้อยากขโม่ยมากเลยอ่ะ มันแบบมันน่ารักมาก มันคือแบบ
ไม่ให้
มันแบบแตงโม แตงโม แตงโม
อ่ะ
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
เอาผิดด้วย
สีนี้มา
อันนี้คือเป็น
เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรสไตล์แบบ
อ๋อเป็น
French
สไตล์แบบหรูๆมีพุ่มมีเพชรนะคะ
รู
อยู่ในคอลเลกชัน summer โอเคเดี๋ยวขอเลือกก่อนแป๊บนึงสีนี้ละกันออกเป็นสีแบบผู้ดีเหมือนกัน
ๆนี้นะคะ ได้
แต่อันนี้จะเป็นแบบมีกิมมิคมีความแบบแฝงความแบบ
สดใส
ซุกซนนิดนึงอ่ะฉันเอาวันนี้แกวันนี้โอเค
อาซุกซน ชนะวันนี้
แกะแบบนี้นะคะ หลายคนชักเอยอะไรเอยไม่ใช่ค่ะ แกะตรงนี้ก่อนนี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้แล้วก็เปิดแบบนี้ฟรึบ
โอ้ยง่าย
รู้ไหมคะว่าไงต่อ
ก็แค่ออกมา
ถูกขั้นตอนแรกเลยเนี่ยต้องเลือกแบบเล็บที่มันเข้ากับนิ้วของเรา
เออใช่ใช่เพราะว่าแบบไปเห็นเนี่ยมันมี spare ด้วยนะ
มันมีทั้งหมด30 อันเลือกมาก่อนเลือกก่อนว่าเนี่ย5 นิ้วเนี่ยเราจะเอาตรงไหนวางตรงไหนบ้างอันไหนมันเข้ากับนิ้วเราบ้างหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอันนี้มาให้ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยข้างในอ่ะมันคือมีตะไบเล็บ
อือฮึ อื
กับเป็นแผ่นแบบเป็น
ม
prep pad ก็คือเหมือนเป็นแผ่นแอลกอฮอล์ที่เอาไว้เช็ด
เอาไว้เช็ดก่อน
ใช่เช็ดก่อนให้มันสะอาดก่อนให้มันแบบเหมือนแบบเช็ดก่อนนะจะได้ติดอยู่นานมากยิ่งขึ้น
อื ม อืม
ง่ายมากค่ะก็แค่เลือกให้มันเข้ากับเล็บของเราใช่ไหมสำหรับวิธีของเรานะเราจะตะไบเล็บก่อนแล้วเราค่อยเช็ดด้วยแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสะอาดมากยิ่งขึ้น นี่เลยตะไบลงไปตะไบลงไป ตะไบเพื่อให้หน้าเล็บของเราเนี่ยมันแบบขรุขระค่ะเพราะว่าเวลาที่หน้าเล็บของเราขรุขระมันก็จะยึดติดกับกาวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง
เขาดีมากที่แบบเขาแถมไอ้นี่มาให้อะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบเฮ้ยเราไม่ต้องไปหามาทาเอง
ที่ตะไบเล็บ
ก็คือซื้อหนึ่งแบบซื้อหนึ่งกล่องแล้วก็ได้ทุกอย่างเลย
ไม่หาตะไบเล็บเพิ่ม ครบครันเนี่ยก็คือเนี่ยครบเลยเนี่ยสามารถ
ง่ายดี So easy.
ทาเองได้
Yeah, you can do it by yourself.
สำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยเล็บอันนี้เนี่ยมันใช้งานได้กี่วันเหรอคะส่วนตัวแล้วสำหรับดาวที่เคยใช้มามากสุดคือ2อาทิตย์ถ้าติดปุ๊บดาวแนะนำว่าให้ทิ้งไว้สัก 3-4 ชั่วโมง
สมมติว่าวันนี้เราจะไปแบบไปงานอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่มี
ใช่
เฮ้ยมันโลกแล้วมันไม่มีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่ทำอะไรไม่ทันอ่ะ
เออมันทำอะไรไม่ทันแล้ว1 2 3ปับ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 จบ That's it.
ถูก
You can go to like a dinner with someone.
อย่า
Yeah. คือถ้าสมมติว่าเราอยากแบบเอาออกก่อนอะก็คือเอามือไปแช่น้ำร้อนเว้ย
แล้วไงคะ อ๋อ
ไปแช่น้ำร้อนสักแบบประมาณแบบ10 นาทีเว้ย สมมติอยากเอาออกอะกลัวเล็บจะแบบ
อ๋อหน้าเล็บพังอะไรเงี้ย
ฉีกออกมาเออหน้าเล็บพัง
จริงๆเขามีอันนี้นะเป็นไม้อย่างนี้นี่เอาด้านเนี้ย
อืม
แงะแงะข้างๆก่อนค่อยๆแซะซ้ายแซะขืวาแล้วก็แงะออก
อ ม แล้วมันก็จะออกง่ายขึ้น
ใช่แล้วแบบหน้าเล็บไม่เสียด้วยอันนี้คือดีเสร็จยัง
เอ้ยดีว่ะ เสร็จแล้ว
ทาด้วยนี้เลยค่ะไม่ใช่ทาสิเช็ดค่ะเช็ดนะคะน้ำยาล้างเล็บไปด้วย
เออเออ
โอเคเสร็จแล้วก็แปะเล็บค่ะตามที่เราเลือกไว้แต่ละอันนี่เห็นป่ะมันจะเป็นแบบมีแบบ
พลาสติก
พลาสติกอยู่ข้างหลังลอกพลาสติกออกค่ะแบบนี้ชึบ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 แบบนี้ค่ะง่ายมากแค่แปะลงไป
อ่ะ ดีๆนะ
ปึ๊บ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 อ่ะกดนิดนึงกดนิดนึงแค่นี้เอ
ง่ายมาก
ง สวยเลยอ่ะ
เออจริง
นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะที่เขาชอบฮิตทำกันก็คือแปะแค่นิ้วนางและที่เหลือก็เหมือนกันหมด
สำหรับเราเราจะแปะแค่นิ้วก้อยที่แบบมี glitter อะไรเงี้ยมีเพชร
อ๋อ
เกี่ยวก้อยสัญญา เฟียสก็จะเสร็จแล้วในส่วนของเล็บเฟียสนี่ ก็จะมีความแบบเฮ้ย มีความแบบผู้ดี
ทอแรทอแรเบาๆด้วีย
เออมีความแบบเดจิร แต่แบบมันผู้ดีมากเลยนะแล้วแบบมันง่ายมากเนี่ย
เชื่อมันหน่อยเหอะเชื่อมันหน่อยเหอะโอเคฉันเสร็จก่อนฉันชนะขั้นตอนต่อไปค่ะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะมันจะมีแบบติ่งติ่งนิดนึงบางอันอะไรเงี้ยแล้วก็ตะไบให้มันเข้าทรงหรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบทรงที่เขาให้มาเนี่ยก็คือสามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆตามนี้ได้
โอ้ แต่บางคนชอบลีลีอะไรเงี้ย
ใช่อย่างฉันนี่ชอบตัด
เฟียสชอบลีลี
ข้าวสาร
สาวทานานค่ะเปิดอาเด็กน้อยตาเลือด
เฮ้เฮ้
ชิมไม่ต้องทำอะไร
โอเคนี่ก็คือชอบทรงนี้แล้วแต่ว่าแค่ตะไบให้มันแบบไม่มีติ่งติ่ง โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้
Finish look แล้วจ้า
ว นี่ค่ะ ของดาวก็จะเป็นแบบอะไรแบบนี้
แล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนออกมาจากซาลอนเลย
เออแต่ว่านี่คืออยู่บ้าน
อยู่บ้านทำเอง
ใช่
ไม่กี่นาทีเสร็จละ
แค่นั้นสำหรับคนที่มีคำถามว่า เฮ้ย อ้าว แล้วนี่จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไหมหลังการทำแบบติดเล็บแบบนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นสระผมเอยเกาหัวเอยก็อยู่นะ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คือมันควรที่จะทิ้งไว้ก่อน 3-4 ชั่วโมงให้มันแบบเซ็ตตัวกับเล็บเราก่อน
อือฮึ อือฮึ
หลังจากนั้นก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างเลย
ก็เราคิดว่าเลือกสำหรับคนที่เป็น choice สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาไปร้านทำเล็บ
ใช่อย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยมีเวลาไปเหมือนกัน
แล้วคนที่อยากแบบเปลี่ยนสีเล็บบ่อยๆแต่ไม่อยากให้แบบเล็บเสียอะไรเงี้ยแล้วว่า
ปกติชอบทำเล็บปะ
ปกติไม่ค่อยชอบทำเล็บแต่ว่าถ้ามีงานอะไรเงี้ยก็จะทำ
อ๋อ ให้มันแบบดูดีหน่อย
ใช่ถ้าซื้อแบบเนี้ยแล้วไปงานก็จบไม่ต้องทำเล็บบ่อยๆร้านทำเล็บแพง
อ๋อคือสามารถพกพาได้ง่าย ทำง่าย
มีอุปกรณ์ให้ครบ
ครบครันครบเครื่อง
มีทั้งทุกอย่างเลยใช่
โอเค ก็วันนี้ก็ได้เล็บสวยกันแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับดาวกับเฟียสวันนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจากดาวนะคะ ดาวจะลงวิดีโอใหม่ทุกสัปดาห์เลยค่ะ ถ้าใครอยากติดตามเฟียสนี่คุณต้องติดตามได้ยังไงคะช่องทางไหนหนูชอบพี่มากเลยค่ะ
คือจริงๆอะเรามี channel อยู่ใน YouTube แต่เราไม่ค่อยอัพเลย ก็เป็น eFiat Channel นะคะ
E Fierce
eFiat Channel ก็
E Fierce ค่ะ
eFiat E apostrophe FIAT eFiat Channel
อ่าน โอเคค่ะก็
ใช่ ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ย